ซื้อเวลาแปดปี
วัดหาดเสี้ยวแต่ก่อน
วัดโพไซ
ชื่อวัดพี่เหรอคะวัดโพไซ
วัดโพไซ วัดหาสูงซื้อวัดโพทอง วัดวันเมือซื้อวัดนนทาราม วัดวัดวันวัดแม่ฮะนี้ซื้อวัดเวียงไซ อันนี้นี่ก็มี บันทึกไว้ว่า หลังจากที่วัดวาสร้างเรียบร้อยแล้ว มาถึง มาถึงสมัยรัชกาลที่ รัชกาลที่ที่ห้า มีสังฆราชองค์หนึ่ง ชื่อสมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส องค์นี้เนี่ยเป็นเป็นสังฆราชองค์ที่สิบ ของกรุงรัตนโกสินทร์ องค์ที่สิบนะ เพิ่นได้เสด็จ ตรวจการคณะสงฆ์ มณฑลพิษณุโลกและ เมืองสวรรคโลกเมืองศรีสัตว์เนี่ย เป็นสังฆราชองค์ที่สิบของรัตนโกสินทร์ปัจจุบันนี้สังฆราชคือองค์ที่ยี่สิบปัจจุบันนี้นะ ตอนนั้นองค์ที่สิบนะ และก็เป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่งเลย ที่ท่าน ได้เจาะจง ขอประทับ ทับแรมคือสังฆราช นอนที่วัดหาเสี้ยว บอกเคยเจาะจงกันเลยเกิด
อืม
ที่จริงแล้วเป็นเกียรติประวัติอย่างสูงของคนวัดเลย วัดเดิมก็บ่นอนนะ มานอนวัดหาเสี้ยวเนี่ยสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ สองสี่หกศูนย์ หกศูนย์
เพิ่นย่างมาบ่
อย่างบ่แต่ว่าส่วนแรกก็ต้องขี่รถไฟมา
อ๋อ
รถไฟมีแล้วตอนนั้น เพราะฉะนั้นที่นอกเหนือจากรถไฟบุญหนึ่งมันยาก
อ๋อ
มันขี่รถไฟมาลงเมืองสวรรคโลกนะ
ค่ะ
นั่งรถไฟมา มาประทับสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองสี่หกศูนย์ สองสี่หกศูนย์ และเมื่อ สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ พ่อใหญ่ชนะเนี่ย ได้เป็นคนไปบุกเบิกไปคุยกับนายอำเภอ ถือก็ซื้อถือก็สุวรรณโนนะ ที่ปัจจุบันเป็นนายอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยนะ เขาไปบุกเบิกเลยเขาเขา บุกยอมผมไปได้เรื่องแล้วเอ้ยจะไปค้นคว้าเหรอมันบอกนายเจ้าแล้ว พ่อใหญ่นี่บุกบุกที่อำเภอเลย มีไงครับลุง ท่านนายอำเภอ ปีนี้เป็นปีสำคัญที่สุดนะ ท่านนายอำเภอเป็นนายอำเภอปีนี้น่าจะสร้าง ประวัติศาสตร์มาอย่างหนึ่ง คือ ทำการฉลอง ความยิ่งใหญ่ ที่สังฆราชองค์ที่สิบ ได้มาประทับแรมที่วัดหาดเสี้ยวสามคืนนะ ไม่มีที่ไหนนะ ไม่มีที่ไหนเลย โอ้โหอย่างนั้นจะเหรออ่ะแล้ว สะพานที่ข้ามตรงจากอำเภอไปหนองอ้อน่ะ ตรงนั้นแหละก็เป็นสะพานที่นายอำเภอในยุคนั้นน่ะ สร้างรับเสด็จท่าน เพราะว่าตอนนั้น สะพานนั้นอันมันมีบ่มี พย่างมาย่างมาไปขึ้นตะลิ่งอยู่เลยนะว่าสะพานเห็นว่าสะพานอ้อเนี่ยเสี่ยว อันนี้ และสะพานนี้ ตอนที่สร้างเสร็จไว้นะ ท่านในอำเภอยุคนั้นนะ เมื่อไอ้ร้อยปีก่อนร้อยปีก่อนเนี่ย ได้ขอประทานนามจากพระองค์ท่าน ให้ขอทานท่านเปิดแผ่คุ้มป้าแล้วขอประทานนามจากท่าน ท่านก็ประทานนามให้ว่า สะพานชีเจ้าจาริก ชีตัวนี้แปลว่าพระ ชีเจ้าคือพระที่เป็นเจ้า ได้เสด็จผ่านตรงนี้ ได้เสด็จผ่านตรงนี้ ถึงแม้ว่าสะพานอันนี้จะพังไปแล้วเพราะมันเก่าแล้วแถวสร้างสะพานปูนไว้แล้วแต่ก็สร้างตรงนี้ ท่านนายอำเภอเนี่ยจะรื้อฟื้นนะ รื้อฟื้นให้มีป้ายสะพานชีเจ้าจาริก ไม่เจ้าจาริกเลย แล้วก็ให้มีการเฉลิมฉลองให้บรรยากาศเหมือนกับ เมื่อท่านเสด็จผ่านมาคือมีพิณพาทย์โคม มีพระฉันกลางสะพานเก้าองค์ นี่ผมศึกษา อาจารย์มีหลักฐานขนาดนั้นใช่เลยมีครับ ผมขอดูหน่อยเถอะ ยาไปแหกตาขึ้นเหรอ ได้ครับขอเวลาสามวัน ผมก็ไปเสร็จเลย ตอนหลังผมเก่งมา อาจารย์ผมเอาแน่นอน เมื่อนั้นไปเป็นมื้อที่หยิบไปทอดผ้าป่าไทยพวนเมืองน่านมาดี ครูวินยูครูหังเลย เอาในอำเภอว่าจะเอากับเจ้านั่นนะเขาก็บอกไปละเขาก็จองที่ไว้แล้ว สามสี่คนมาตีพระคลองตีนพระเป็นสร้างบรรยากาศ แล้วนายอำเภอก็เขียนป้ายให้ไปอยู่เห็นว่าเห็นยัง
มีอยู่ครับ
สถานที่จัดจะได้กัน
ตอนเพิ่นเสด็จผ่านมีมีเจ้าหัวไปบ่อนสะพานแล้วก็มีพิณพาทย์รับตวยบ่
เออสะพานมาเขาในนามพอเตรียมเรา
อ๋อ
ไปสั่นเพลกลางสะพานสวดเทียนโต
แสดงว่าแต่ก่อนก็มีพิณพาทย์แล้วนะเนาะ
มีแล้วมีแล้วก่อนหน้าแล้ว
อ๋อ
มีแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าภาคภูมิใจนะ ถ้าคุณจะสานต่อสานต่อได้
ค่ะ
ก็พันเอกวิเชียรที่เขียนตำราพวนเนี่ยเขาบอกอย่าฝากลูกฝากหลานไว้ เพราะเจได้แด่เพราะว่า ไม้เก่าก็เสียไปหมดแล้วมันมาสะพานเก่า มีคนสนใจแล้ว เขาก็เลยบอกว่าท่านอำเภอท่านอำเภอก็ไม่ต้องไปสนใจคำนึงถึงป้ายเก่าแล้ว แต่ป้ายตรงนี้มันเป็นป้ายที่พระประทานน้ำจากพระองค์ท่าน โอ้โหคนมาหลายเลยคนมาเต็มเลย
เขาก็ไปลิ้นดนตรีไทยนำ
ฮะเออนะอีเนาะคุณอยู่ไปนะเอออะไรอะไร ที่นายอำเภอเขาป่านะเขาป่าทั้งนั้น <laughs> นี่แหละเป็นคนเป็นภาคภูมิใจว่า สะพานชีเจ้าจาริกแล้วนายอำเภออีกดังนะนายอำเภอเขา ไหนๆก็เป็นสะพานชีเจ้าจาริกแล้ว สะพานตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อมาถึงบ้านนายอำเภอของมุมเรีย แล้วจากนั้นก็ไปถึงตรงโน่นสะพาน ของปากลาว ว่า ทำไมท่านไม่ใส่ชื่อถนนชีเจ้าจาริกเอ้า <laughs> บ้านเพื่อนหูมันวะถนนชีเจ้าจาริกนะเลยนะ <laughs> แม่เพิ่นก็มาจับแขนนะแม่ตายนะโอ้โหอาจารย์ ผมภูมิใจนะว่าผมได้มีส่วนสร้างประวัติศาสตร์ ให้บ้านเสี้ยว
ชื่อถนนแต่ละซอยก็มีเนาะแต่ก่อนนะ
เอาแต่ซอยมีแต่ว่าไอ้ตัวจุดนี่คนบอกสนเจอ
ค่ะ
ตัวจุดเนี่ยหมดเนี่ย นี่ก็มีความภูมิใจอยู่ลึกๆแต่เขาบอกได้เอาเอาเอาหน้าเอาตาเลยแล้ว ว่านายอำเภอนี่สามารถที่จะเขาโน้มน้าวให้มันไอ้ไอ้นำได้
ค่ะ
เก่งมาแล้วนะแต่วันนี้หน่อย ต้องอยู่กับผมนะ ไม่มีใครอธิบายเดี๋ยวพวกข้าราชการนะต่างๆนั่นสิบคนร้อยคนนะ